วันนี้ขอนำเสนอ พระรูปเหมือนหลวงพ่อเปิ่น ฐิตคุโณ หรือพระอุดมประชานาถ วัดบางพระ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม พระรูปเหมือนหลวงพ่อเปิ่นเป็นพระเนื้อผง หลวงพ่อเปิ่น ฐิตคุโณ ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2466 ที่บ้านในอำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม และได้อุปสมบทที่วัดบางพระ หลวงพ่อเปิ่นท่านมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2545 สิริอายุได้ 79 ปี 54 พรรษา พระรูปเหมือนหลวงพ่อเปิ่นพุทธคุณ คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยม